เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ยร้านที่สองมาแล้วว้าวเฮ้ยพ่อ สวัสดีครับลูกพี่ร้านอะไรครับ
หมูปิ้งโบราณ
แล้วทำไมไม่เอาหมูปิ้งยุคใหม่มาขายวะ
ก็ มันชื่อหมูปิ้งโบราณ
นี่มันปัจจุบันแล้วนะเราจะไปเอาอดีตมาทำไมวะแล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ยไหนดูดิรีวิวก่อนดิเนี่ย
ได้ดิ
โอ้โหโอ้อุปกรณ์แค่นี้นะเต็นท์เตาย่างถังแก๊สกล่องโฟมโอ้สุดว่ะ
มาสองแต่ของครบอ่ะ
เฮ้ยคมด้วยนะ
ผมครับผม
ไปเอาของลงเลยครับตั้งร้านเลยสุดจัดเลยว่ะ
พี่ อันนี้อาชีพเก่าพี่เลยอันนี้
เออหมูปิ้งลองดูดิจะเหมือนเราไหมวิธีการทำโอ้อันนี้โต๊ะอะไรวะเนี่ยทำไมมันไฮเทคจังวะ
โอ้โหอันนี้อยู่ยาวเลยพี่
โอ้เชด
โอ
เช้ ดแม่งโต๊ะโคตรเดือดเลยว่ะเราใช้แบบนั้นนะสมัยตอนเราขายอาชีพอ่ะอันนี้มาแบบแหวกว่ะอยู่ดีปุ๊บกลางปึ๊บออกมาเป็นมิติเลยแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเราเลยนะเขาขายหมูปิ้งนะ เขาใช้เตาถังแก๊สนะคือไม่ต้องไปก่อไฟเว้ยแม่งก็เป็นข้อดีอย่างนะสมัยตอนเราย่างเนี่ยแม่งเราใช้ถ่านอะแล้วแม่งต้องพัดอะขี้เถ้าปลิวอะแต่ก็ยังว่าสูตรใครสูตรมันใช่ไหมมันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วอันนี้ร้านเขาเขาก็ทำอย่างนี้อย่างร้านเราเราก็ทำแบบของเราไง ใครแม่งออกแบบให้วะเนี่ย
ถ้าจะใส่แว่นคือจะเหมือนในนี้เลยพี่
เดี๋ยวฟ้าวจะถามหน่อยดิใครเสียบหมูให้
เมีย
เอาดีเสียบเองคนเดียวเหรอ
หมักเสียบใหม่ทุกวัน
หั่นแล้วก็
เสียบเองคนเดียวทุกวัน
ใช่
วันกี่ไม้
มือเดิม แล้วแต่บางวันก็สามสี่ร้อยห้าร้อยก็มีอะ
เสียบสามที่ร้อยวันเดียวคนเดียวอ่ะ
คนเดียวเมื่อคืนนั่งเสียบห้าร้อยไม้
บอก เสียบไงวะเนี่ยอุ้ยแล้วเสียบสวยด้วยนะมาดูดิ ดูเหอะ ดูดิ อย่างเงี้ยปกติขายไม้อะไร ไม้ห้าบาท เอาจัด โอ้
โอ้ ตัวทำกำไรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
นี่แหละตัวทำกำไรอยู่ตรงนี้แหละครับคนเนี่ยซื้อหมูปิ้งไปกินเล่นๆนะน้อยนะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีข้าวเหนียวอ่ะเขาถึงเรียกไงว่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อืม
เฮ้ยมาไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว